สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะอยู่กับผมในรายการ Greankungcastgaming นะฮะ วันนี้เราก็มา cast เกม Ao Oni ครับ ไม่รู้ว่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วหรือเปล่าครับ เราก็อยู่กับอืมใครวะทาคาคุโร่หรือเปล่า
Drop it.
เออจำชื่อไม่ได้ เรามีอืม นี่เรามีชิ้นส่วน เราไปเอาอีกชิ้นหนึ่งครับ ทำไมเสียงเบาๆแล้วเปิด หูฟังเบา ตรงนี้ผมลืมไขอะครับ ยังไงวะ โอเค ไขแล้วครับ ไอ้เหี้ย อะไรวะ ไม่ เปิดมาก็เจอเลยครับ โคตรโชคร้ายบอกเลย ฉันพบชิ้นส่วนสีน้ำเงิน โอเคครับ ตอนนี้เรามีสองชิ้นแล้วครับ เราก็ไป เอ่อ เอาไปไว้ ต้องลงไปข้างล่างนะครับ โอเค นี่ครับ ตรงนี้มีห้องหนึ่งครับ ผมลืมเข้าไปครับ เอา เอ่อ นี้ใส่เข้าไป ซึบ แล้วก็ อุ๊ย ไม่ใช่ ก็อันนี้ ซึบ ก็บันทึก โอเคครับ เหลือชิ้นสุดท้ายครับ อยู่ห้องนี้ครับ กลไก เหมือนมีเสียงกลไกอะไรทำงานนะครับ ฉันพบชิ้นส่วนสีน้ำเงิน โอเคครับ <laughs> Is one open เปิดไม่ออก โอเค เราต้องขึ้น เราต้องใช้อีกทางหนึ่งนะครับ โอเค คงจะไม่เจอดักหน้าเหมือน part ที่แล้วนะครับ โอเคครับ ไม่มีครับ <laughs> กูว่าแล้วเอาครับท่านผู้ชม ตรงนี้นะฮะ เราปิดแล้วก็เลี้ยว ขวาขวาใช่ปะเออขวามือเราขวามือมันด้วยว่ะขวามือเราเออโอเคไปโอ้โห ไม่ ทากุโร่อย่าทำกู ไม่ไม่ หน้าตานี้แบบ เหี้ยอะไรเป็นไงวะจะแอบทันปะวะ เฮ้ยไปแล้วครับ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมิกะไอ้สัตว์ตกใจเลยพ่อมึงตาย ไม่ โอ้เสือกเดินติด โอ้โหตกใจไปเลยเฮ้ยกูไม่น่าเข้ามาในห้องนั้นเลย โอเคครับ อีมิกา แม่งตกใจหมดเลย ไอ้สัส โอเคครับ เลี้ยว เหี้ย ไม่เลย ฟอก ไม่ ไม่ โหไอ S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  โอ้ตกใจไปเลยครับ นึกว่าจะไม่ออกมาซะแล้ว <laughs> นึกว่าแบบเออกูหนีไอ้ทาคุโร่รอดแล้ว เราก็น่าจะแบบ ปลอดภัยนะฮะ โอเคครับ จุดนี้นะฮะ เราจะได้ออกไปจากคฤหาสน์เลยนะครับซึบ อุ๊ยเสียงประตูครับ ออกมาแล้วนะเว้ย วู้ฮู้ เฮ้ย เฮียใครวะ เฮ้ยทากุโร่ทากุโร่อย่าทำกูไม่ ไม่ ไม่ ไม่ทากุโร่อย่าทำกู เฮ้ยทากุโร่ เหี้ยแม่งยืนม่วง <laughs> ยืนม่วง ไปฮะเกิดอะไรขึ้นครับ จบครับ วู้ฮู้ได้จบสักทีเว้ย อ้าว แม่งขึ้นมาเฉยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันวิ่งและวิ่งวิ่งจนกระทั่งกลับมาถึงตัวเมือง แน่นอนว่าเจ้าสุลต่านไม่ได้ตามฉันมาอีกได้ตามฉันมาอีกไม่ได้ อ่าครับเฟดกลับมาที่เดิมครับมีนกมีนกเพิ่มขึ้นหรือเปล่าวะจำไม่ได้เว้ย บินนะ อะไรคือเจ้าสุลกายสีน้ำเงินนั่น ฉันเองก็ไม่รู้ บัตร <laughs> ทำไมมึงไม่แปลเกือบจะซึ้งแล้วนะ บัตรทากุโร่ บัตรทากุโร่และ อ่ะแต่ทากุโร่และคนอื่นก็หายตัวไปจนกระทั่งวันนี้ เชี่ยไอ้อ้วนครับใครวะ แม่งมีจมูกช้างนะฮะ อุ้ยอุ้ย เชี่ยเปิดประตูไม่ออก งาม ขึ้นเครดิตแล้วครับจบอือหือ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ ผู้แปลภาษานะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นก็เขียนไปเลยครับ Ao Oni ภาษาไทยฮะจะมีให้โหลดนะ โอ้มีเครดิตมากมายนะครับเป็นเกม ที่สุดยอดมากครับ เล่นเอาผมตกใจได้ในขณะ ขณะนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ นะครับจบไปแล้วนะฮะกับ Ao Oni นะฮะสำหรับ Easter egg นะฮะ รอฮะเดี๋ยว เวลาทั้งหมดที่ใช้ในการเล่น สี่สิบเจ็ด นาที สามสิบสี่ วินาที โอ้โห คุณน่าจะลองตั้งชื่อตัวละครเป็น South Park อ๋อ มันมีอัปเดตใหม่นะฮะ ตอนแรกมันมันอะไรนะ ของพี่ออยชื่อนะ ไอเหลี่ยม เออ โอเคฮะก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เรามาทำ Easter egg กันในรอบหน้านะครับหรือว่าคลิปอาจจะลงติดๆกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันนะครับ